สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้แอดจะเดินทางไปที่ดอนเมือง ก็อาศัยรถไฟฟ้านี่แหละครับผม ขนส่งมวลชนที่มีคุณภาพดีที่สุดณชั่วโมงนี้ ช่วงเวลาเช้าๆแปดเกือบแปดโมงประมาณสักเจ็ดโมง เจ็ดโมงแอดก็ จะเดินทางไปที่ดอนเมืองก็อาศัย มาขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่สถานีเลี่ยงเมืองปากเกร็ดครับทุกคน วันนี้จะพามาดูบรรยากาศดูบรรยากาศชิลๆสบายๆ ระหว่างนั่งรถไฟฟ้าไปที่สถานี ดอนเมือง แต่ว่าต้องไปเปลี่ยนต้องไปเปลี่ยน รถขบวนที่ ที่สถานีหลักสี่เพราะว่า หลักเส้นนี้นะสายนี้ก็คือสายสีชมพูก็จะไปที่โน่นเลย มีนบุรีเลยก็ต้องไปไปดอนเมืองก็ต้องไปเปลี่ยน รถไฟฟ้าสายสีแดงที่หลักสี่ มาอยู่บนชานชาลาแล้วครับทุกคนก็ แค่รอเวลารถไฟฟ้ารถไฟฟ้ามาก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ มาแล้วครับผมขบวนนี้แหละครับผม ขบวนที่จะต้อง นั่งไปต่อที่สถานีหลักสี่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอเข้าไปก็จะพาดูบรรยากาศบรรยากาศเส้นทาง วิวสวยๆวิวตึกรามบ้านช่องในเอ่อเส้นแจ้งวัฒนะจากปากเกร็ด ไปที่มีนบุรี เดี๋ยวก็จะผ่านศูนย์ราชการวิวสวยๆครับผมนั่งรถไฟฟ้าถ้าชอบวิวในจังหวะที่คนไม่ค่อยเยอะเนี่ยวิวก็จะสวยสบายๆช่วงเวลาที่แอดมาก็ช่วงนี้ก็เจ็ดโมงเศษๆ โอ้ตึกศูนย์ราชการ ตึกศูนย์ราชการตึกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่ามาก ตอนนี้ยังอยู่ติดติดกับศูนย์ราชการก็จะเป็นกสทช ตรงนี้ก็เป็น ก็เรียกว่าโทรศัพท์องค์การโทรศัพท์เก่า สมัยก่อนก็เรียกว่าองค์การโทรศัพท์ ถึงแล้วครับถึงหลักสี่แล้วถึงหลักสี่แล้วสถานีหลักสี่ออกจากสถานีหลักสี่จะต้องไปที่สถานี รถไฟฟ้าสายสีแดงที่หลักสี่ก็เดินตามสะพานเชื่อมนี่แหละครับผมเดินลงไปข้างล่างแล้วก็ ออกไป ออกไปแล้วก็เดินข้ามสะพานลอยไปยังสะพานเชื่อมเพื่อที่จะไปสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงที่หลักสี่ โอ้โหสะดวกสบายครับทุกคนสะดวกสบายขนส่งมวลชนที่กรุงเทพทุกวันนี้นะรถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้าลอยฟ้าอ่าเห็นไหมอันนี้ถนนวิภาวดีรังสิตขาล่อง ทิศที่มองไปข้างหน้าก็เป็น ทิศเหนือ สนามบินดอนเมือง โล่งสบายทันสมัยนี่ป้ายบอกเลยว่าสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงของเอ่อ หลักสี่ สะดวกสบายครับทุกวันนี้ อยู่บนชานชาลาเรียบร้อยแล้ว รอแค่ขบวนรอแค่ขบวนมา อันนี้ขบวนขาล่อง ขบวนเข้าเมืองดู รถไฟนี่ทันสมัยเนี่ยสวยงามสีแดงขบวนสีแดง สายสีแดง แอดก็จะรอ รถไฟขบวนที่จะมาจากในเมือง เพราะว่า สถานีดอนเมืองก็อยู่ทางทิศเหนือ มาแล้ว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  เส้นจากเส้นจากหลักสี่ไปดอนเมืองก็บรรยากาศก็สวยๆนะครับผม สวยๆบรรยากาศมองตึกรามบ้านช่อง วันนี้มีธุระที่ดอนเมืองเรียบร้อยแล้วครับผมมาถึงสถานีดอนเมืองเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม